โอ้แต่ไปอยู่วัดอยู่ว่าน้ำจะหนักอย่าให้หนักเด้อว่าซั่น
โอ้ค่ะนมัสการเจ้าค่ะนมัสการจ้ะ
เออสาธุสาธุ
อืม
วันนี้
โอ้
ผมบอกได้ว่า
เออ
อันเจ้าของที่เอ้ยเจ้าของก้อนหินเด้อคันอยากเข้ามาอยู่ในวัดน้ำจะหนักเด้เพราะฉะนั้นผมว่า
โอ้อาจารย์นำมาผู้เดียวเลยนี่
เฮ้ยเดียว
ป้าด จมบ่ติ่งเลยเด้อเนี่ยอาจารย์
เอ้ามาได้ง่ายๆนึงไหม
อืม โอ้บ่อธิษฐานนี่เนาะ
อธิษฐานว่าคันเด็กไปอยู่ในวัดน้ำจะหนัก
อืมหินก้อนนี่เนาะ
ทั้งกิ่งทั้งอุ้มบาดมาหอดวัดอุ้มกับผู้ขึ้น
ว่า <laughs> เฮ้ยมันว่าฮอดวัดแล้วอุ้มก็บ่ขึ้น
บ่ขึ้น
โอ้แต่เอามาแต่ไสเกาะไก่ปานใด โอ้
กลางให้
กลางไห้
ย่างไปเรียน
โอ้อาจารย์อธิษฐานตั้งจิตวางใดก็ตั้งจิตอธิษฐาน
ว่าคันจะเข้าไปอยู่ในวัดน้ำอย่าหนักเด้อ
ค่ะ อืม
เกี่ยวเข้าไปอยู่วัดน้ำมาพอแล้วที่สิมีเจ้าของ
ค่ะ ค่ะ
เป็นเทวดาเป็นเทพบุตรโอ้ยคนลุก
ค่ะ
เป็นเทวดาเป็นนั่นก็อย่าหนักเด้ออยู่นี่อย่าให้มันไปได้ง่ายๆว่าท่าน
ค่ะ
ไปกิ่งม่อนลอยๆๆมาไหมบาดเที่ยก็อุ้มมาบาดอุ้มบ่ขึ้นเลย
อืม อืม
อุ้มบ่ขึ้นเลยบัดนี้มาฮอดวัดนี่
ปาฏิหาริย์เนาะ
ย่ำขึ้นมันมาบอกเลยเป็นเทวดาผัวเมียมาบอกเลยนี่
อืม บ่โอ
แต่ว่าเขาว่าจัดเลย
้ เออจัดหนักเล่นบ่
งวดนึงหัน งวดนี้เขางวดนึงหันเขาทั้งบนทั้งล่างนี่เลยอยู่นี่งวดนึงหัน
โอ้งวดนี้ เรื่องงวดก่อนอาจารย์อ้าวแล้วเป็นขึ้นฮอดอาจารย์หอมๆ เออ
15กับกัน09งวดนึง
อืม
เขาทั้งบนทั้งล่าง
หอยเต็มสติมเลยตัวสั่น
นอนอยู่บัด
อ่ะ
นอนอยู่เป็นเทวดาผู้ยิ่งกับเทวดาผู้ชายแต่งตัวงาม
ค่ะ
ไปหาอยู่กุฏ
ค่ะ
ไปหาอยู่กุฏแล้วว่า หลวงพ่อ ได้เขามาอยู่วัดน้ำหลวงพ่อแล้วว่าท่าน
อืม
อัน สิอยากเฮ็ดอยากได้อยากเฮ็ดอยากสร้างอยากได้โชค
ค่ะ
อันหลวงพ่อฟังเด้อท่าน
ค่ะ
089
089งวดสิมานี่เห็นบ่ค่ะ
กับ58กับ16คนนี้ล่ะ
อ๋อ089
แม่น
58
แม่น
16
16คนนี้ไหมบอกซ้ำนี่ล่ะผัวกับเมียเป็นเทวดา
เท่านี้เลย โอ้ โอ้
เรียกเทวดาลงมาบอก
โอ้ถามว่าเทวดาลงมาบอกฮอดวัดฮอดว่าเลย
แม่นตอนนั้นบอกตอนนั้นบอกผมไปเอาพระแล้วสององค์เอ้ยว่าเก่า
ได้เอามาไป
อุ้ยผมแจ้งกันหาไปออกมาแล้ว
เอามาแล้วแม่นบ่
แต่ว่า อันนี้คือสีลง YouTube เฮาบ่ได้ดอกให้เบิ่งได้อยู่
อืมโอ้ให้เบิ่งได้อยู่แต่ว่ามันสิว่าเฮาอวดอุตริแม่นบ่
แม่นอันนี้
อ๋อ
เป็นฝันคลับคล้ายคลับคลาเนี่ย
ค่ะอืม
เป็นผ้ามนุ่งใส่สูทขาวมา
ค่ะ
ว่าให้ไปเอา
อืม
ปูไว้แน่ยุคเงาแดงหมองเก่าเด้อหมองเขาเจ้าได้เงินหั่งว่าซั่น
โอ้หม้องเขาเจ้าได้เงินห้างเงา
ได้เงินหั่งครับเงินหั่งกับปันพระเพิ่นเอามาให้เพิ่นนั่น
โอ้ให้ว่าเทวดาบ่บอกเลย
เพิ่นว่ารถไถปีนขึ้นมาย่านรถไถเฮ็ดมูลเฮ็ดพัง
โอ้ ค่ะ
อันไปมุ่นเพิ่นเอาไว้นำไปเด้อหลวงพ่ออันท่านพ่อครูเขารับว่าท่าน
ค่ะ
ยามมื้อเช้าบิณฑบาตมาได้ย่างไปเบิ่ง
อืม
นอนเฮียงกันท้องร้อง
โอ้สององค์เลย
สององค์เลย
ค่ะเป็นสีทองบ่อาจารย์
อยู่กุฏพุ่นเดียว
โอ้ค่ะเดี๋ยวจะค่อยสิเข้าไปชมเป็นบารมีเนาะอาจารย์เนาะ
นี่เอามาพี่ก็ได้ถึงเตียงยังมีคืนดี
โอ้ค่ะค่ะ
อยู่หันบ่มีแต่ว่าผมมาสังเกตก้อนหินก้อนนี้ล่ะมันคือบ่หนั
โอ้
ผมออกมาผู้เดียวเนาะ
ค่ะ
อยู่นำกันจนเงิดผมเนาะ
อืมค่ะ
ผมมาเฮ็ดให้หนักนี่แหม
อืม
มันบ่แม่นก้อนหินก้อนน้อยๆเนาะ
ค่ะ โอ้ยบ่แม่นแล้วเนี่ยแอดก็ไปจับอยู่นี่มันเต้ยมันพามาเราเป็นทรงนี้มาเลยแม่นบ่อาจารย์บ่ได้ตกบ่ได้แต่ง
มายามหัวค่ำ
อืม กิ้งคุมหลุมคุมหลุมมาเลยติ
ย่างไปเห็นเลยไปเห็นกิ้งย่างขึ้นกิ้งขึ้นมาเนาะ มาก็เฮาก็อธิษฐานเนาะบ่มันอยากมาอยู่ในวัดบ่
สิแม่นตัวเนาะ
เบิ่งห้อยรถไถฮะขึ้นมาพุ่นน่ะ
เออเออ
มันสิปีนขึ้นมาได้เนาะ
ค่ะ
คนโบราณเฮ็ดไว้เนาะ
ค่ะ คนโบราณเฮ็ดไว้แล้วจังซี่
แต่ว่าอย่าลืมเด้อ เลขเทวดาบอกอย่าลืม
ค่ะ ย้ำอีกเทื่อนึงเนี่ยค่ะอาจารย์
อันยังว่ายามมื้อแลง
ค่ะ
เป็นเทวดาผัวกับเมีย
ค่ะ
ไปบอกเลข
ค่ะ
ไปบอกว่าฉันจะเฮ็ดจะสร้างวัดอย่าลืมชุดนี้เด้อ
โอ้ อยากเฮ็ดอยากสร้างวัดอย่าลืมชุดนี้
เออ เดี๋ยวสิพาเฮ็ดพาสร้างอย่าลืมชุดนี้ 098 กับ 85 กับ 16 เพิ่นบอก
ค่ะ 098
เออ
85 16
กับ 16 เพิ่นบอกนะ
ค่ะ กับ 16
แม่น
กับ 16 นี่สิเป็น 19 ซะ
ก็เขาเจ้าก็คิดว่าเอาตัว
<laughs> น่าอาจารย์เนาะ
เออ
เออ
เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นเนาะ บ่ได้ว่านั่นเด้
ค่ะ ค่ะ
เพิ่นก็ว่าจั่งซั้นเนาะ แต่หน้านั้นแต่ต่องวดเพิ่นก็มาเข้าความฝันอยู่
ค่ะ
แต่ต่องวดเพิ่น เขาเจ้าก็มาบอกอยู่ แต่ต่องวดเพิ่นก็ได้
เลขเทวดา
อันนี้เป็นฝันช่วงเครื่องกลาง เครื่องกลางว่าเลขสิออก
ค่ะ โอ้ ก็ที่งวดที่แล้วก็สิเข้าล่างเข้าบน
แม่น
ค่ะ
เครื่องกลาง แต่ว่างวดที่แล้ว โอ้ งวดที่แล้วมันก็เขาคักอยู่ เขาล่างเขาบนเนาะ งวดที่แล้วเนาะคนมีโชคก็คือบ่มา
ค่ะ
บ่นี่คือเขาเขาคักเขาแน่อยู่
ค่ะ เนาะ โอ้ คันงวดนี้เขาก็สิได้มานำให้เรื่อยๆล่ะอาจารย์ จะได้ฮ้องคนมาซอยเฮ็ดซอยสร้างต่อล่ะ
มันก็บ่ค่อยว่างเนาะ แม่ออกก็หกก็เมื่อ
ค่ะ ค่ะ
ก้อนหินใหญ่ก้อนหินโบราณ พระเอามาผู้เดียว บาดมาอุ้มบ่ติงเลย บาดว่าจั่งใดก็บ่ติงบัดนี้
เออ พอแต่ฮอดวัดแล้วเท่านั้นล่ะติ
ฮอดหม่องอยู่แล้วบ่ติงเลย
เออ บ่สามารถที่เอาไปใช้ได้แล้ว
แม่น ไล่มาว่านั่นน่ะ
อือฮึ
เดี๋ยวจั่งกันไป เดี๋ยว
ค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ นี่ก็เป็นที่น่าประหลาดใจเนาะค่ะ เทวดาลงมาบอกเลข ถ้าอยากเฮ็ดอยากสร้างโตนี้เลยเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ อันนี้ก็เป็นโบสถ์เก่าโบสถ์โบราณเนาะค่ะ วัดดงนาเผินเฮาเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ จั่งใดก็ฝากไว้พิจารณา ฝากไว้แนมค่ะ พี่น้องค่ะ ทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางฝากต้อน ถืกผิดก็อย่าว่ากันเนาะค่ะ พี่น้องเนาะ ค่ะ มักกะจัด ถ้าขัดกะผ่านค่ะ พี่น้องค่ะ เอาใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังค่ะพี่น้องค่ะ แต่ว่าบางสิ่งบางอย่างเนาะค่ะ เส้นผมบังภูเขาค่ะพี่น้องค่ะ ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะ วันนี้แอดก็สิพาไปคุยกับพระอาจารย์อีกรอบหนึ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอพรนำองค์ปู่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ให้ประสบความสำเร็จปีใหม่แล้วเนาะค่ะ ก็ขอให้เงินไหลกองทองไหลโฮมเบิดเปลือเนาะค่ะ ผู้ใดบ่ข้ามโฆษณาเนาะค่ะ ก็ขอให้โชคดีมีชัยค่ะพี่น้องค่ะ นอนหลับอยู่หั่นฝัน
อยู่ เหงาแดงหม่องเก่าว่าซั่น
อืมค่ะ
หม่องโยมเพิ่นได้เงินห้างกับอัน หม่องโยมเพิ่นได้เงินห้างกับอัน พระองค์เก่าขึ้นมาให้เพิ่นเอามาไว้แหมแต่ว่าตายเลยเพิ่นตายเลย
อืม ค่ะ
เพิ่นเอาเงินไปตายเลย
โอ้ โอ้เอาเงินห้างไปตายเลย
ตายแล้วเจ้าของที่เทิงๆ
อืม อืม
เพิ่นได้อยู่บ้านเก่าน่ะมันเป็นบ้านเก่าใส่ชุดขาว
อ๋อพราหมณ์ใส่ชุดขาว
ภาพใส่ชุดขาว
ค่ะ
ให้บอกว่าไปม่นเพิ่นมาไว้ในไอ้ม่นนั่นปูไว้ในเด้อปูมัน ขึ้นมาแล้วว่าซั่น
ค่ะ
แล้วแต่ก็แม่นรถไถปีนขึ้นมา
โอ้
แล้วจะไถปลูกอ้อยแต่ว่าเพิ่นก็อยากขึ้นมาแต่โดนแล้วละ
ค่ะ
ท่านอยากขึ้นมานะ
ค่ะ
บ้านนี้ก็เลยว่าก็คือเขาเจ้ามาลงมันมาลงอันลงเอาเลเอาแนวทางดูๆแล้วเนาะเขาเจ้าว่าสิมีพระขึ้นมามีพระขึ้นมาเนาะ
โอ้เขาแต่เห็นกับตาเธอนี่ล่ะติ
โอ้ผมก็บ่เชื่อผมเหมือนกันเนี่ย
อา
นั่นคือมีแนวว่ามีแนววิกฤตมาดึงเขาย่างไปนี่
โอ้ให้ไปแต่งขันห้าเอา
แม่นบ่ไปเบิ่งไว้พ่อก็ดีแต่งกันหากลับขึ้นไปบ่เชื่อ
เออๆๆ
<laughs> แจ้งก็คือเฮ็ดจังได
แม่นบ่ เออๆ
ผมว่าหม่องหันเขาเจ้าเคยได้กระตุดเม็ดข้าวกระตุดหยังอยู่ดูอยู่ดิ
โอ้
อยู่บ้านเก่าหั่น
ค่ะที่ ค่ะ
อยู่ภาคบ้านทบไปนี้ใจ
อ๋ออยู่ฟากวัดไปนี่เนาะอาจารย์เนาะ
หมู่เขาเจ้าก็เคยได้ของดีของหยังที่ผมเก็บมาไว้ได้กี่เต็มกะซ้ำอยู่นั่นแหม
อ๋อ
อ้ายเพิ่นว่าเจ้าของเขาบ่ให้เพิ่นเลยเขาเจ้าไปซูนอ้ายอยู่บ้าน
เออ
มาอ้ายเลยเอาไปฝัง
เออไปฝังคืนไว้คือเก่า
ไปฝังขึ้นไปฝังขึ้นไปคือเก่า
ฮ้วย ฮ้วยแต่เก่านี่ของโบราณโบราณนี่ถ้าเพิ่นบ่อนุญาตนี่ฮ้วยเอาไปมันมีแนวอันเป็นไปเด้อเด้อาจารย์
แม่นครับแม่น
ค่ะมันบ่แม่นว่าหนได้หนเอาดิค่ะมันบ่แม่นคือข้าวต้มขนมดิ
แม่น แม่น แม่น
เนาะ
แม่นตะกี้ผมก็อยู่ในโบสถ์เพิ่นก็เคยบอกผมไปเก็บมาไว้เนาะตะกี้เนาะ
ค่ะ
แต่มาอยู่ที่แรกเพิ่นก็บอกผมไปเก็บมาไว้คือกันเด้
ค่ะ
ไปเก็บมาไว้ก็ยังอยู่พุ่นล่ะแต่ว่ามันก็เป็นพระชุดน้อยเนาะ
อืม อ๋อค่ะ
ถ่ายรูปได้อยู่ดอกแต่ว่าบ่ให้ลงนั่น
ค่ะ โอ้นี่โดย DNA เนาะงวดที่แล้วเนาะอาจารย์เนาะ
บนล่าง แม่น
DNA งวดที่แล้วเข้าบนร่างเด้อค่ะพี่น้องเด้อเข้าบนเข้าล่างเนาะค่ะเข้าเทิง 15เข้าเทิง90
เขา โอ้ งวดก่อนนั่นฝันว่าเขาเจ้ามาไปแก่มาให้ไปเกี่ยวเอาเขาเนาะเขาทุ่งนาอ้าย
อ่า
มื้อที่สองฝันว่าได้ไปสีเอาเขาไปเกี่ยวเอาไปตีเอา
อืม อืม ค่ะ
เอารถไปสีเอามาล้มใส่สางเฮียนแหม มันก็เข้าคักเข้าแน่เนาะ
อืม ค่ะอืม
งวดนึงหั่น
อืม
แต่มานี่ก็ งวด38ก็งวด38ก็เขาได้เน้นให้ล่างหมดนี่งวด38น่ะ
อืม
งวด38มันอยู่หัวได้บ่อีพ่อเข้าบัด
อืม ตำรา ตำราเนาะอาจารย์
โอ้ตำราหลาย
อืม
ดูมันไง
เออ
งวด38ก็เขาอยู่แต่ว่าก็เน้นให้ล่าง
ค่ะ
พ่อได้ซื้อน้ำมูกน้ำมันได้เคียงปันไฟเฮานี่ล่ะบ่ได้เอาไปใส่
ค่ะ อืม
นี่เป็น อันเลขเทวดามาบอก
ค่ะอืม
เทวดามาบอกไปเอาหินมาเทวดาเจ้าของก้อนหินนำมาบอก
อืมเฮาบ่ต้องแยกเฮาเอาแต่สายบน
เนี่ยสายบนสายทึ่งมันเนี่ยอันนี้แยกออกซื่อ
สายบนเด้อ ค่ะเฮาบ่ต้องแยกให้ FC แยกเอา ค่ะจังว่าเว้ากับนั่นอยู่ว่าอาจารย์นี่โอ้เพิ่นรักษาเครื่องปั่นไฟได้ถวายหลายปีแล้วเด้ยังใหม่อยู่ยังติ่งอยู่นะอาจารย์เนาะ
<laughs> เปลี่ยนน้ำมันเชียงมื้อก่อนนี่
โอ้ค่ะ
<laughs> เปลี่ยนน้ำมันเชียง
ค่ะ
นี่คือว่า
แต่ว่างวดนี้เทวดามาบอกฮอดหม่องฮอดบ่อนปานนี้สิบ่เป๊ะสามตัวแตกอยู่บ่อาจารย์
โอ้ยผมว่าจะถิ่มเด้ออย่าลืมกันแท้เลยเทวดาบอกเด้อนั่น บ้านนี้
เทวดาลงมาบอกฮอดหม่องฮอด เทวดาลงมาบอกฮอดกุฏพู้นล่ะเนาะอาจารย์เนาะ
ฝัน แม่นอันฝันต่องวด ฝันต่องวดฝันว่ามีผู้หญิง
ค่ะ
มีลูกว่าซั่นผัวอะไรหนี
อืม อืม
ผัวอะไรหนีขี่รถมา
ค่ะ
ขี่รถมาบาดเจ้าลูกมาถวายข่อยบาดห่วยเจ้าลูกมาถวาย <laughs> เอารถมาถวายแต่ว่าถวายรถมามีข้อแม่ว่าซั่น
ค่ะ
เอามีข้อแม่ใส่ข่อยเฮ็ดหยัง อันคัน อันข้าน้อยเอาลูกถวายเอารถมาถวายต้องเอาลูกข้าน้อยไปเลี้ยงนำเด้ว่าซั่น
อืม
บาดว่าเพิ่นจะไปเลี้ยงจังไดล่ะเล็กน้อยเล็กน้อยผู้ชาย
ค่ะ
เลยว่าให้ข่อยเลี้ยง
อืม
เอาก็เอาแต่ว่า ให้ได้รถมาไปอันสิถวายรถมาก็เอากันเจ้าสิไปเจ้าโตว่าซั่น
ค่ะ
ว่าผัวไว้
อืม
ขี่รถมาไปมันไปซ่อนคอกหมูบาดนี้
อืม
เรื่องที่สองได้ไปไล่จับหมูไอ้คน
<laughs>
<laughs> ในความฝันน่ะเนี่ยบ้า
อา
เพื่อที่สองไปไล่จับหมูไอ้เขาอยู่ว่านี่
ค่ะ
อันนี้ฝันต่อเนื่องอยู่
อืม
แต่ว่าผมว่านี่มันยังสิมาทางเก่าอยู่
อืมคือว่าบ่หนีไกลเก่าเนาะอาจารย์เนาะ
อันนี้ก็ชุดนี้ก็ฝันต่องวดอันว่าเฮาให้เบื่อเบิ่งกันมากอันใดก็นั่นเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
อันนี้มันฝันต่องวดนี่
ค่ะอืม อืม
อันนี้ฝันอันนี้เบิ่ง
เป็นเลขอันเทวดาเอามาบอกฮอดหม่องฮอดบ่อนเนี่ยเนาะอาจารย์เนาะ
แม่นอยู่อันแม่นอยู่เขาเจ้ามาวัดให้เราก็มักน้ำหลายอยู่แต่ว่าเขาเจ้ามักตัวพี่หลายกว่า
ค่ะ ค่ะ16นี่เนาะ
แต่ว่าอย่าลืมเด้อเพิ่นว่าอัน
ตีลังกา
เพิ่นว่ากลับบ่
กลับ16กลับเพิ่นว่าเนาะ
เพิ่นว่า
อาจจะเป็น19ก็ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะเอาใส่วิจารณญาณในการรับชมรับฟังเนาะค่ะวันนี้ก็สิขอบูคุณอาจารย์หลายๆเด้อบัดนี้ค่ะ
แม่น ศ นย์ ครับสาธุสาธุ
ค่ะ ค่ะสาธุค่ะค่ะ ให้ได้มาช่วยค่าน้ำค่าไฟเนาะอาจารย์เนาะ สาธุ